มะเขือเราติดลูกแล้วนะคะ สรุปมันน่าจะเป็นมะเขือ เปราะเจ้าพระยานะคะ เพราะว่าถ้ามันเป็นบักเขือ ไล่เขียว มะเขือข้างคกมันน่าจะสีเขียวกว่านี้แต่ต้องรอเบิ่งอีกเทื่อนึงค่ะพี่น้องค่ะปลูกสำเร็จแล้วนะคะ ติดหน่วยนะคะกำลังเริ่มติดเลยนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นมะเขือแบบนี้นะคะนะคะ ปื๊ดกำลังเริ่มติดค่ะพี่น้อง เบิ่ง นี่น้อย หลังจากย่างเบิ่งบักเขือเรียบร้อยแล้วเราก็มาเก็บบักถั่วค่ะนะคะ เก็บผักนะคะก็จะมีนี่แหละนะคะ ขึ้นฉ่าย สิเด็ดก็ได้สิถอนทั้งรากก็ได้นะคะสิเอามาใส่ต้มยำค่ะ สิฟ้าวเก็บผักแล้วค่ะ ช่วงนี้ก็ติดแต่เทศกาลเที่ยวแล้วค่ะ พี่น้องในหมู่บ้านจัดงานตึมๆๆนะคะ <laughs> นี่ก็จะเป็นต้นหอมค่ะพี่น้อง ต้นหอมพันธุ์ของไทยได้แล้วนี่นะคะ เป็นพันธุ์ที่หว่านกินใบจ้า บัดนี้เราก็เก็บผักบุ้งไปเก็บไว้แหน่จักหน่อยนะคะ เพื่อดึกๆเราหิวนะคะก็สิได้ต้มมาม่ากินซั้นแหล้ว <laughs> นี่เด้อพี่น้องนะคะ ผักกะหล่ำดอกงามบ่พี่น้องเอ๋ยบ่ได้ฉีดยาได้มันยังงามนี่นะคะ ถ้าฉีดยาคือเขาเจ้านี่ อุ้ยหัวบักใหญ่เพราะคนแถวบ้านนี่เขาเจ้าปลูกได้หัวบักใหญ่เลยนะคะ นี่บ่เห็นมันขี้ลายขี้ลายอย่างงี้นะคะกะหล่ำพี่น้องของดีอยู่ด้านในนะคะเราก็ ปอกเปลือกด้านนอกออกเราก็สิได้นะคะ ของงามๆด้านในค่ะ ก็ตัดเลย สิ่งที่ขาดบ่ได้เลยนะคะ มันก็ต้องมีผักชีผักชีเราก็ยังน้อยอยู่นะคะ ยังบ่ทันใหญ่ เราก็ถอนไปเลยแล้วนะคะ ถ้ากินป่นก็แซ่บได้เนี่ยนะคะ กินผักชีน้อยๆพี่น้อง <laughs> ใส่พอให้มันมีกลิ่น ดีกว่าไม่มีนะคะ อันนี้ก็บรอกโคลีค่ะพี่น้อง ก็ย้านมันสิแก่หนีจากก็อย่างที่ปุ้ยบอกแหละช่วงนี้ในหมู่บ้านนะคะ มันมีเทศกาลนะคะ เขาจัดงาน เที่ยว เห็นบ่กับข้าวกับน้ำก็ยังต้องเฮ็ดไว้นะคะ แต่เราก็ซื้อด้านนอกกินนะคะย้านมันสิเสียนี่ก็เอาผักที่เราเก็บมานะคะมาใส่ต้มยำ อันนี้ต้มยำ ขางัว ผักที่เก็บมาก็เอาแช่ตู้เย็นไว้นะคะเราก็ออกมาหาซื้อแนวกินค่ะ <laughs> ไก่ทอดมันฝรั่งพวกไทยปั๊มนะคะ
เราจะประเดิมให้
แล้วก็สิย่าง เล่นตามงานนี่แหละค่ะพี่น้อง เราก็ประเดิมให้เขาเจ้าแล้วนะคะ ซื้อร้านค้าน่ะนะคะ มันมีหลายค่ะพี่น้อง แต่ว่าปุ้ยน่ะสิบ่ถ่ายตอนช่วงที่มีคน อันนี้ปุ้ยสิถ่ายตอน อ่า ที่ร้านเขากำลังจะเปิดอะนะคะ
Mira, mira esta tailandesa
มันจะมีคนไม่เยอะนะคะ
cómo maneja.
เพราะว่าปุ้ยเป็นคนในหมู่บ้านเองแม่นบ่ ล่ะ
Cago en la puta.
Ya,
เราก็สิ อุดหนุนร้านประจำนะคะ
tú no has aprendido tanto, tú no has aprendido tanto.
เบิ่งพี่น้องเอ๋ยให้ฝรั่ง ถ่ายรูปให้ก็เอาเบิ่งเอาค่ะ
Hala, tira la, tira la otra. Venga.
ยามกลางคืนเขาก็เสิร์ฟนี่ของนะคะที่เราหาได้ กลางคืนนะคะ มันก็สิมีดนตรีค่ะ นะคะ ใกล้หัวรถ ปุ๋ยบ่ได้ถ่ายหลายดอก ปุ๋ยถ่ายแค่นี้ ยามบักเช้ามาก็ไปย่างตลาดนะคะ เขาขายเสื้อผ้าเป็นตลาดนัดคือกันกับบ้านเราเลยนะคะ
ไปตลาดไปตลาด
ตลาดเขาก็สิยาวไปค่ะพี่น้อง
เขาก็จะปิดถนนแบบนี้เลยนะคะตลาดอยู่ตรงนู้น
ปิดถนนเลยนะคะ
ก็จะเป็นตลาดนัดแบบบ้านเรา
แล้วก็เชื่อมมาในหมู่บ้าน มันก็จะมีพวกกระเป๋านะคะ อันนี้เดินย่างตอนเช้าได้นี่นะคะ คือเน้นถ่ายเอาแบบว่านิดๆหน่อยๆค่ะ บ่ถ่ายให้ติดคนดอก ยามย่างอีหลีน่ะ คนย่างนี่ อุ้ย ปานมดล่ะค่ะพี่น้อง
¿Qué quieres de estas?
อันนี้ก็ซื้อไปชิมนะคะ
Sí, ese.
เพื่ออยากกินตำบักหุ่ง แคบหมู อันนี้ก็ของดองสเปนค่ะนะคะ เห็นไหม ก็มีผักต่างๆแหละดองนะคะ แล้วก็ที่มักที่สุดก็จะเป็น นี่อะไรนะ หน่วยน้ำมันนี่ล่ะ
Dame. ¿Esto que son todos al mismo precio o...?
หน่วยมะกอกนี่ล่ะค่ะพี่น้อง สีดำ สีเขียว สีออกเหลืองๆ เห็นบ่ยามเขาดองมัน มันก็มีน้ำดองสีแตกต่างกันออกไป แนวกินสเปนค่ะพี่น้อง
Vale, vale, no.
อันนี้ก็กระเทียม ก็มาซื้อกระเทียมค่ะเจ้า แล้วก็ตบท้ายด้วยซื้อกับข้าวกับน้ำนะคะ นี่นะคะ มาสเปนต้องกินปลาหมึกยักษ์ค่ะนะคะ วันนี้ก็ลาท่าน
<laughs>